ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งก็เป็นประจำนะครับในแต่ละวันผมก็จะมีในส่วนของแนวข้อสอบแล้วก็สรุปเนื้อหาต่างๆมาพูดคุยให้ได้รับชมรับฟังกัน สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของแนวข้อสอบ นายอำเภอนะครับ ก็จัดทำไว้สำหรับการติวนะครับในหลักสูตรการเตรียมความพร้อมในการสอบตำแหน่งนายอำเภอในปี 2566 เนี้ยนะครับซึ่งก็คาดว่าจะมีการเปิดสอบในอีกไม่กี่วันนะครับ ก็สำหรับชุดนี้นะครับก็เป็น ชุดที่3นะครับของพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพ.ศ. 2550 เรามาดูตัวข้อสอบกันนะครับ ข้อที่ 1ในกรณีที่เกิดหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัยขึ้นในเขตกรุงเทพมหานคร ให้ใครมีหน้าที่เข้าดำเนินการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยเร็ว กอไก่ผู้อำนวยการเขตขอไข่ผู้อำนวยการกรุงเทพมหานคร ขอควายผู้ช่วยผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครงองูข้อกอและขอถูกจอจานถูกทั้งข้อกอขอและคอ คำตอบนะครับ ที่ถูกต้องก็คือเมื่อ เกิดหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัยขึ้นในเขตกรุงเทพมหานคร ให้ผู้ช่วยผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครนะครับเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการเข้าไปดำเนินการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยเร็ว ทั้งนี้นะครับก็ตามมาตรา 37 นะครับบอกว่าเมื่อเกิดหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัยขึ้นในเขตกรุงเทพมหานครให้ผู้ช่วยผู้อำนวยการกรุงเทพมีหน้าที่เข้าดำเนินการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยเร็วและแจ้งให้ผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครและรองผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครทราบในทันที เพราะฉะนั้นนอกจากข้อสอบจะออกไปถามว่าใครเป็นผู้มีหน้าที่ที่จะเข้าไปดำเนินการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยเร็วแล้วอาจจะถามต่อไปว่าเมื่อเข้าไป ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วนะครับจะต้องแจ้งให้ใครทราบคำตอบก็คือจะต้องแจ้ง ให้ผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครและรองผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครทราบ ต่อไปข้อที่ 2ในกรณีที่ มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ใดหรือหน่วยงานของรัฐใด ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในกรุงเทพให้ใครมีหน้าที่แจ้งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้นหรือหน่วยงานของรัฐนั้นทราบกอไก่ผู้อำนวยการเขตขอไข่ผู้อำนวยการกรุงเทพมหานคร ขอควายผู้ช่วยผู้อำนวยการกรุงเทพมหานคร งองูพนักงานเจ้าหน้าที่จอจานถูกทุกข้อ คำตอบนะครับก็คือข้อขอไข่ ผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อได้รับแจ้งแล้วให้เป็นหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการให้ความช่วยเหลือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร ข้อที่ 3 เกี่ยวกับอำนาจในการแต่งตั้งเจ้าพนักงานเพื่อปฏิบัติหน้าที่ข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้องกอไก่ ผู้อำนวยการกลางนะครับ มีอำนาจแต่งตั้งเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ทั่วราชอาณาจักร ขอไข่ ผู้อำนวยการจังหวัดมีอำนาจแต่งตั้งเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ในเขตจังหวัด ขอควาย ผู้อำนวยการเขตมีอำนาจแต่งตั้งเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ภายในเขตงองูผู้อำนวยการอำเภอมีอำนาจแต่งตั้งเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ได้ในเขตอำเภอ จอจานไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง คำตอบนะครับก็คือผู้อำนวยการเขตมีอำนาจแต่งตั้ง เจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ภายในเขต <coughs> ผู้อำนวยการเขตนะครับ ไม่มีอำนาจในการแต่งตั้งเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่ มีเฉพาะอำนาจของผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครนะครับ ที่มีอำนาจแต่งตั้งเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ในเขตกรุงเทพมหานคร <coughs> ก็ ขออภัยนะครับ เนื่องจากว่า มีอาการไอและเจ็บคอนะครับ คลิปนี้ก็คงจะขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากได้ไฟล์หรืออยากจะติวออนไลน์นะครับ ก็แอดไลน์กันมาได้นะครับ โดย เอา เบอร์โทรของผมเนี่ยนะครับ ไปใส่ในการเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะครับ เบอร์ 0935804018 0935804018 สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย สวัสดีครับ